มาถึงด้านนี้อันนี้คือไม่มีคนอยู่เนาะด้านนอกรวมทั้งห้องนู้นห้องไหนห้องนี้
ใช่ ใช่อันนั้นเป็นห้องแม่ทำเป็นห้องเก็บของเก่าไปเลย
กลายไปเก็บของอ่ะผมขออนุญาตสำรวจก่อน
ได้ยินเสียงหัวเราะมาจากในห้องพี่เจ
จริงป่ะ
เสียงผู้หญิงหัวเราะแบบคิกคักคิกคักอะ
คือคิกคักอยู่หลายคนเหรอ
ไม่รู้เหมือนแบบ <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนสนุกอะ
อันนี้ฝั่งเสือ
เสือขาว
ส่งผลยังไงอาจารย์
อืมฝั่งเสือเนี่ยก็คือจะทำให้คนในบ้านเนาะก็จะมีปากเสียงก็เลือดตกยางออกเกิดอุบัติเหตุก็ทำอะไรนะมันก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องผ่าตัดหนักสุดก็คือการสูญเสีย
ของบ้าน ครับ
หนูเพิ่งไปผ่าตัดมาไม่ได้ได้ประมาณปีหนึ่ง
และนี่ฝั่งผู้หญิงด้วย
เป็นก้อนเนื้อประมาณห้าเซน
ขออนุญาตนะตานะบ้านตาเนาะอันนี้ห้องใครลูก
นอนด้วยกันหมดเลย
ทุกคนในบ้าน
ใช่
ผู้หญิงคนนี้
หนูไม่แน่ใจว่าเสาต้นนี้หรือว่าต้นนู้นค่ะ
คือที่พี่รู้สึกนะพี่รู้สึกต้นนี้
อ๋อเป็นห้องเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่หนูรู้สึกอะพี่เจนหนูรู้สึกต้นนี้
ใช่แม่หนูบอกต้นนี้แต่ว่ายายบอกไม่รู้ต้นนี้หรือต้นนู้น
อืม
ที่หนูรู้สึกหนูรู้สึกต้นนี้
แต่ว่า ต้นเนี้ยตอนที่ยังไม่ทำห้องอะเคยมีผ้ายันสีแดงแปะ
ถ้าสมมติเราบอกว่าเป็นต้นตะเคียนผมว่าโอกาสที่จะมีลักษณะแบบนี้ไม่น่าใช่เออ
ลายลายมันไม่ได้
คือ
เออ
คือตะเคียนไหมคงไม่ใช่ตะเคียนแต่ถ้าถามว่ามีนางไม้ไหมอะอาจจะมีได้เพราะรู้สึก
อ่า มี อ่าฮะโอเค
แต่พี่เจ
อืม
หนูกลับรู้สึกว่ามันซ้อนกันมันเหมือนเคยมีนางไม้อยู่ที่นี่
คือ อืม
แล้วนางไม้เจ้าของเดิมอะคืออาจจะมูฟไปหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในต้นนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วมันเหมือนมันมีอะไรที่พยายามจะมาแทรกใช่
ดวงอื่นเข้ามา อ่าฮะ